ปี สองพันสิบหก นับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่เต็มไปด้วยความท้าทายสำหรับพวกเรา ชาวโตโยต้าในตลาดสปป.ลาว ตั้งแต่การปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์ การจัดตั้งคณะรัฐบาลใหม่ รวมถึงการแข่งขันในตลาดที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แต่ด้วยความมุ่งมั่นพยายามของท่านผู้แทนจำหน่ายทุกท่าน โตโยต้าสามารถบรรลุเป้าหมายการขายได้อย่างสำเร็จ ด้วยจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเจ็ด คัน และส่วนแบ่งตลาด ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทำลายสถิติการขายรถยนต์นั่ง ด้วยยอดขาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คัน และส่วนแบ่งตลาดที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้รับผลจากโครงสร้างภาษีใหม่ ทำให้ราคาแข่งขันได้ดีขึ้น ในส่วนของผลประกอบการงานบริการในปีที่ผ่านมา โตโยต้ามีลูกค้าเข้าใช้บริการถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คัน หรือเติบโตที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และ ซี พี ยู เอส เติบโตกว่า หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งยอดซื้ออะไหล่ทั้งประเทศที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท เติบโตขึ้น หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ โดยยอด บิว ซี เติบโตขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และยอด บี พี ซึ่งเติบโตกว่า หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลการดำเนินกิจกรรม Top Check Up Top Service จากการจัดกิจกรรมรักษาลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ค่า ซี อาร์ เพิ่มจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และค่าความถูกต้องของข้อมูลเพิ่มขึ้นจาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในด้านการขายอุปกรณ์ตกแต่ง บริษัทสามารถทำสถิติยอดขายสูงสุด สามสิบจุดห้า ล้านบาท สูงขึ้น หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมการขายพื้นปูกระบะโตโยต้าส่งผลให้ได้ส่วนแบ่งตลาดสูงสุดถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขาย ปี สองพันสิบหก เป็นปีแรกที่มีนโยบาย Monthly Incentive นอกจากนี้ยังได้แนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ รวมถึงปรับสเปคผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองความต้องการลูกค้า เช่น การติดตั้งเครื่องเล่น ดี วี ดี กล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์หลังในแคมเปญ Play and Save สำหรับ Camry Corolla Altis และ Vios พร้อมราคาใหม่ที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น รวมทั้งแนะนำรถรุ่นใหม่อย่าง Vios และ Yaris Improvement Model All New Fortuner และ Corolla Altis Minor Change Hilux Revo และ Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo พร้อมเปิดจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งแท้โตโยต้าภายใต้มาตรฐานการรับประกันเดียวกับรถที่ออกจากโรงงานผลิต พร้อมมอบส่วนลดพิเศษสำหรับการตกแต่งรถ Test Drive และรถ Display และเพื่อช่วยปิดการขายรถรุ่นใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บริษัทได้จัดฝึกอบรมข้อมูลผลิตภัณฑ์รวม สาม หลักสูตรได้แก่ New Fortuner Product Training Product Refresh Training และ Corolla Altis Minor Change Product Training ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ระบบ Web Conference เพื่อให้ผู้แทนจำหน่ายรับการอบรมได้ที่โชว์รูม พร้อมจัดกิจกรรมสนับสนุนการเปิดตัว เริ่มจาก งานเปิดตัว All New Fortuner ที่ร้านอาหาร Mix นครหลวงเวียงจันทร์ งานเปิดตัว Corolla Altis Minor Change ที่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์ และกิจกรรมส่งเสริมการขายเพื่อสร้างสีสันและกระตุ้นการตัดสินใจซื้อ เริ่มจากงาน Toyota พี ซี Expo มหกรรมรถเก๋ง Toyota ฉลองราคาใหม่ถูกใจกว่าเก่าที่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์ ซึ่งลูกค้าผู้โชคดียังได้ไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จำนวน สิบ ที่นั่ง และพบกับนักแสดงชื่อดัง เจนนี่เทียนโพสุวรรณ และ Hilux Revo Expo มหกรรมซื้อขาย Revo ครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมพบกับพรีเซนเตอร์ Hilux Revo เวียร์ ศุกลวัฒน์อย่างใกล้ชิด กิจกรรม Revo Go Together Caravan ที่พาคณะลูกค้าร่วมเดินทางไปยังประเทศกัมพูชา ทั้งโตโยต้าและผู้แทนจำหน่าย ได้จัดกิจกรรมคืนกำไรให้กับลูกค้า เพื่อเป็นแคมเปญส่งเสริมการขาย เริ่มจากกิจกรรม โตโยต้าแจกโชคใหญ่ Summer Sale และกิจกรรมส่งท้ายปี โตโยต้าแจกได้ใจฉลองยอดขายอันดับหนึ่ง และเป็นครั้งแรกสำหรับกิจกรรม โตโยต้ามาหาถึงบ้าน บริการขายและซ่อมแปลงถึงที่ ซึ่งได้เสียงตอบรับจากลูกค้าต่างแขวงอย่างเกินคาดหมาย และช่วยเพิ่มรายได้ให้กับท่านผู้แทนจำหน่าย ในการครองความเป็นที่หนึ่ง ภายใต้ภาวะที่แข่งขันสูง การบริการเป็นส่วนสำคัญที่ไม่อาจละเลย โตโยต้าได้มีการจัดสัมมนา ซี เอส Conference เพื่อแถลงนโยบายที่จะมุ่งเน้นเรื่องการให้บริการลูกค้า และแนะนำการทำ เอส เอส ไอ Walking Step โดยผลคะแนน เอส เอส ไอ เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสาม คะแนน และผล ซี เอส ไอ รวม เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน โดยมีกิจกรรมเพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่นกิจกรรม You are the Face of Toyota กิจกรรม อี เอ็ม Certify เพื่ออบรมรับรองมาตรฐานช่าง อี เอ็ม ทั่วประเทศ กิจกรรม Fix It Right และสัมมนาด้านเทคนิค รวมทั้งกิจกรรมปรับปรุงขั้นตอนการทำงานที่ผู้แทนจำหน่ายนำร่อง เพื่อลดเวลาสูญเสีย และเพิ่มขีดความสามารถ ทำให้เช็คระยะได้เสร็จภายในเวลา และได้มีการปรับปรุงการส่งมอบอะไหล่ ทำให้ Service Rate เพิ่มจาก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมทั้งหมดส่งผลให้คะแนน ที ดี เอ เอส สูงขึ้นในทุกพื้นที่ อีกเครือข่ายธุรกิจที่ช่วยรองรับลูกค้าได้แบบครบวงจรคือธุรกิจรถใช้แล้ว ซึ่งโครงการนำร่องได้เริ่มขึ้นเพื่อปรับปรุงมาตรฐานการประเมินสภาพรถและปรับสภาพรถโดยจัดให้มีพนักงานมาร่วมรับการอบรมกับทางโตโยต้าชัวร์ที่ประเทศไทย เพื่อให้การดำเนินธุรกิจเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืน โตโยต้าร่วมกับท่านผู้แทนจำหน่ายได้แสดงความรับผิดชอบและตอบแทนสู่สังคมลาวผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ เช่น กิจกรรมโตโยต้าใจดีให้น้องฉลองวันเด็กน้อยสากล กิจกรรม โตโยต้า Dream Car Art Contest ซึ่งผู้ชนะเลิศได้รางวัลพิเศษมาทัศนศึกษาที่ประเทศไทย พิธีมอบรับอาคารเรียนและสนามออกกำลังกาย ของโรงเรียนสามัญกินนอนชนเผ่าแขวงอุดมไซ กิจกรรม โตโยต้าคลาสสิก ครั้งที่สอง กิจกรรมกฐินพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่ห้า ณ แขวงบริคำไซ และสุดท้ายกิจกรรมทางด้านกีฬา โตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ ทางบริษัทขอขอบคุณทุกๆท่านในความสำเร็จ และในปีนี้ขอให้ทุกท่านเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ที่รอเราอยู่ในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเราจะร่วมกันเป็นหนึ่ง ร่วมผ่านผ่าอุปสรรคไปนำกัน สู่ความสำเร็จและเป็นที่หนึ่งตลอดไป